สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวของแต่งปืนอันใหม่ที่ทำให้ปืนนี้มันยิงเร็วขึ้นนะครับ แบบเป็นแบบ auto เลย จากยิงทีละ3นัด ชื่อปืนนั้นก็คือ ลัสมานชลาวเชี่ยอะไรเนี่ย ชื่อปืนเชี่ยอะไรเนี่ย กูอ่านไม่ออก อันนี้คืออันที่ผมแต่งแล้วนะครับคนดู ไม่รู้นะจะดีหรือเปล่า อันนี้แบบ multiplayer ก่อนนะ เอ้ย โอ้โห ลูกกระสุนหมดเร็วแท้วะ ลืมเติมโทษที ยิงหัวหน่อย เฮ้ย ก็ตายไวอยู่นะ ใช้ได้นะเนี่ย เราลองมันแบบ อ่ะ โดดร่มก่อ3แผ่นยิงหัว อู้หู อู้หู โอ้โห ยิงได้อยู่นะ คนดูระยะไกลอ่ะ ผมว่า ถ้ามันแม่นหน่อย นี่ไง นี่ไง โอ้โห อ่ะ ลองยิงตัวเฉยๆดู ไม่มีหัว เฮ้ย ก็ใช้ได้นะ ไม่แย่เลยนะ ไม่แย่ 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 โหดเลย มา เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นในโหมด multiplayer ให้ทุกคนดูก่อนนะครับผม มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองของแต่งกันหน่อย ปืนนี้กำลังฮิตๆเลยนะครับ แล้วยิง auto ได้ด้วย ไหนลองดูหน่อยดิ โหดแค่ไหน อุ้ย โอ้ เมื่อกี้อาจจะยิงไกลไป เดี๋ยวลองระยะใกล้หน่อย อุ้ย เอาดี ยิงโคตรรัว เวอร์ ว้า เฮ้ย ดีอยู่นะ เอาเรื่องนั้นน่ะ อุ้ย โอ้ เฮ้ย เอาดีๆ แป๊บนึงนะครับทุกคน อุ้ย สไน โอ้โห มันยิงกูโดนได้ไง บันเทิงเลย เฮ้ย อะไร อะไร โดนล้อหลอกไปหน่อย เอ้า ไอ้มันยืนสอนกัน อะไรอ่ะ ยังเกรียนอ่ะ นี่ไง เข้าหัวไป มีเปล่า ตรงไหนวะ นี่ไง เฮ้ย สวย อยู่ไหนอีก เฮ้ย โอ้โห มันมีกี่ตัววะเนี่ย สไนอ่ะ แม่งเยอะเกิน ด่านนี้มันจะมีแต่คนเล่นสไนเลยไง เฮ้ย โอ้ ปืนดีดจริงครับคนดู คนดูต้องแต่งนิ่งๆหน่อยนะ ผมลองไปเปลี่ยนของแต่งดู ในโหมดโดดร่มนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยน อุ้ย นิ่งขึ้นเยอะเลย นี่ไง อุ้ยบันเทิงแล้วกู อุ้ย อุ้ยโอ้โห จื้ย แม่งเกินไป โอ้โหกูก็เห็นนะว่ามันตั้งกับดักระเบิดไว้ เฮ้ยอยู่ไหนอะข้างบน ไหนวะตายแล้วโอเค โอ้โหบันเทิงแล้วกู เอาเฮ้ยปลาติด โอ้นั่นไงเยอะแม่งวางแต่กับระเบิดไว้ อุ้ยโอ้ โอ้โหเหี้ยพวกนี้มันเล่นแง่เล่นมุม ได้ อุ้ยโอ้โหปืนแม่งดีดจริงนัดสุดท้ายโอ้ โอ้ หน้ามืดหน้ามัว หัวแหกไปนี่อุ้ยอุ้ยตอนนี้สไนเต็มไปหมดเลย ทีมนู้นมันเล่นแต่สไนกันแล้วมันคั่ง โอ้ โอ้มันเยอะเกินกูติดบูเกิน เฮ้ย มันเทิงแล้วกู เอาเฮ้ยเพื่อนรัดไหมอ่ะ อุ้ย อุ้ย นี่ไงหัวแบะไปดิ นี่ไง เฮ้ยเชี่ย ได้ปืนตั้งป้อมเหรอทุกคน โหดมาก นี่ไงแล้วกูตั้งไว้บนนี้เอาเกียร์เลยอ่ะ โอ้ ไม่น่าเห่าเลย อุ้ยแต่โหดจริง โอ้โห ตรงนี้กี่ตัววะเนี่ย เฮ้ยข้างบนนั้นมันอะไรอ่ะ หน้าตามึงคุ้นๆเหมือนกูเคยเจอ อุ้ย โอ้โห เผลอนิดเผลอหน่อยไม่ได้เลย ปืนโหดมาก อุ้ย เอ้า เฮ้ย โอ้โห แม่งปามาติดหน้ากู มันจะจ้าไปเปล่า อุ้ย โอ้โห ยิงโดนแขนเนาะ โอ้โห อะไรวะ แม่งแฝงกูได้ อุ้ย อุ้ย ไอ้ที่นี่ อยู่ไหนวะ ชัดดาว เฮ้ย โอ้ ยิงไม่ตาย กำ โอ้ย ตามืดตามัวกูก็ยิงโดนเว้ย อุ้ย โอ้ ชื่อตัวอยู่บนน้ำมันก็จะไม่ไปไหนจริงๆเนาะ โอ้ย ได้กระบอกยาวแล้ว ได้ยิงแบบกระบอกยาว เฮ้ย ได้ เหี้ยได้จักรนอฟ เพื่อนได้จักรนอฟ ดวงดีมากเพื่อน เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนของแต่งหน่อยนะ เปลี่ยนสดๆเลย เอาเฮ้ย ทำไมมันหายไปอันหนึ่ง นี่ไง ใส่ได้พอดี ไม่ใช่มองไม่เห็น นี่ไงก่อนไปยังเอาต่อ มาเรามาจอยโหมดโดดร่มกันบ้างดีกว่า Regency ของเรา
Enemies dropping into the AO. Target down. Marking the rest of them. Kill confirmed, and we located the rest of them.
ไอ้เหี้ย30 นัดมันจะไปพอแล้ว โอ้ จะดีอย่างที่เขาว่าไหม เฮ้ย มีคนอยู่ข้างบน เฮ้ย ไม่ดีครับไม่ดีแน่กูไม่มีสไนแล้วกูลืม
You're losing ground. Move it.
ไปเพื่อน พร้อมยัง อุ้ย เพื่อนชิบหายละ
All right, squad's in the safe zone.
เพื่อนดาว
Kill confirmed, and we located the rest of them. Down one squad mate. Kill confirmed. We located the rest of them.
นี่ไงเป็นไงอ่ะ ไอ้เชี่ยยิงกูหล่อ
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
เฮ้ยเชี่ยโหดมาก หมดตี้เลย เจอ perk ยังไม่ได้เก็บเลย เวรกรรมที่ผ่าน อุ้ยมันก็ยิงแรงเหมือนกันนั่นน่ะ เอ้าเหี้ยเพื่อนกูได้ กูยิงดาวเพื่อนกูฆ่า เฮ้ยเติมกระสุนนานจริงไม่มี perk อะเฮ้ยโอ้ นี่ไงตุยหลังเลย อุ้ย ได้วะเยอะ สวย ขอเลยละกันกูมาแก้แค้นแค่นั้นแหละ ดีอยู่เนี่ยไม่แย่นะ อุ้ย ช่วยด้วย แล้วเราต้องไปซื้อเพื่อนคืน โอ้ ไอ้เหี้ยเยอะเกิน ที่6อีกแล้ว